สวัสดีครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการ ปิดโปรแกรม หรือยกเลิกการใช้งานในส่วนของตัวโปรแกรม ปกติในแต่ละวันนะครับ การปิดโปรแกรม เราสามารถทำได้ 2 วิธี คือ 1 คือปิดชั่วคราว กับวิธีที่ 2 คือการปิดรอบนะครับ การปิดชั่วคราวก็คือการพักใช้งานในส่วนของตัวโปรแกรม เช่น ผมเป็นแคชเชียร์นะครับ ผมจะต้องรับผิดชอบในส่วนของเครื่องแคชเชียร์และเก๊ะเงิน หรือลิ้นชักเก็บเงินที่ผมดูแลอยู่ แต่ผมอาจจะต้องไปเข้าห้องน้ำหรือไปทำธุระที่อื่น ซึ่งผมไม่ต้องการให้ คนอื่น หรือ user คนอื่นๆ มาใช้งานหรือมาเล่นในส่วนของตัวโปรแกรม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้ ผมสามารถที่จะปิดชั่วคราวของการใช้งานได้ จากตัวโปรแกรมนะครับ มุมด้านบนสุดจะมีกากบาทนะครับ เป็น exit คือปิดชั่วคราวนะครับ หากเราคลิกที่ กากบาทด้านบนนะครับ จะเป็นการปิดชั่วคราวโปรแกรมจะถามว่าคุณต้องการที่จะ ปิดการทำงานชั่วคราวหรือไม่นะครับ จากนั้นผมคลิกที่โอเค นะครับ ก็จะเป็นการปิดการทำงานของโปรแกรมชั่วคราว ซึ่งตรงนี้ยังไม่ เราสามารถที่จะเมื่อเรากลับมาแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเปิดโปรแกรมขึ้นมาเพื่อที่จะทำงานต่อได้ทันทีเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ผมลองเปิดขึ้นมาใช้งานเหมือนเดิม นะครับ ผมเข้าด้วย user 009 นะครับ password 009 เหมือนเดิม นะครับ จากนั้นคลิกที่โอเค นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดว่าเครื่องจุดขายที่เท่าไหร่ และวันที่ขายวันที่เท่าไหร่ จากนั้นคลิกโอเคนะครับ จะสังเกตว่าเมื่อเราคลิกโอเค ระบบ จะแสดงข้อความต้อนรับคือ welcome back to system นะครับ ก็คือยินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบ นะครับ ก็กดโอเค ก็สามารถที่จะพร้อมใช้งานได้ต่อไปได้เลย นะครับ ทีนี้ผมลองปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ผมปิดไว้ชั่วคราว ทีนี้เมื่อเราปิดไว้ชั่วคราวนะครับ เมื่อคนอื่นจะเข้ามาใช้งานจะสังเกตว่าจะไม่สามารถที่จะเข้าใช้งานได้ เมื่อสักครู่เราเข้าใช้ด้วย user 009 แล้วก็ password รหัสผ่าน 009 นะครับ เข้าใช้งานค้างอยู่ นี้ผมจะลองใช้ user 001 เข้าใช้งานนะครับ ผมคลิกที่โอเค นะครับ จากนั้นคลิกที่ตกลง จะสังเกตนะครับว่า เมื่อเราล็อกอินเข้าด้วย ล็อกอินเข้าใช้งานเครื่องที่เขามีการปิดรอบชั่วคราวอยู่เราจะไม่สามารถเข้าใช้งานได้ระบบจะบอกว่าเครื่องจุดขายนี้มีการใช้งานอยู่หรือถูกล็อกให้ใช้กับเครื่อง ชื่อเครื่องนี้เท่านั้นนะครับนั่นหมายความว่ามีคน ล็อกอินค้างอยู่ เป็นการปิดรอบชั่วคราวออกไปนะครับแล้วคลิกที่โอเคนะครับเห็นไหมครับผมจะไม่สามารถคนอื่นจะไม่สามารถที่จะล็อกอินเข้าไปใช้งานได้ตราบใดที่เราไม่ได้ปิดรอบ นะครับ ผมล็อกอินเข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วย user เดิม โอเค สังเกตนะครับว่าผมจะล็อกอินเข้าได้ปกติเพราะฉะนั้นตัวนี้ตรงนี้นะครับตัวโปรแกรมก็จะ ป้องกันการเข้าใช้งานโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต โดยที่บางครั้ง user เข้ามาเล่นหรือเข้ามาต้องการที่จะเข้ามาใช้งานในส่วนของตัวระบบเนี่ยถ้าเราปิดรอบชั่วคราวไว้ก็จะไม่สามารถที่จะเข้ามาใช้งานได้นะครับ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของ การ Sign Out นะครับ การ Sign Out จะเป็นการปิดรอบของแคชเชียร์ปกตินะครับอย่างในหนึ่งร้านอาจจะมีการเปิดรอบของแคชเชียร์หลายๆกะ นะครับอาจจะเป็นกะเช้า ช่วงเช้าอาจจะเป็นกะเช้าแล้วก็จะมีกะบ่ายนะครับเมื่อเราทำการเปิดรอบของแคชเชียร์ในส่วนของ User 009 ใช่ไหมครับสมมุติผมเข้ากะเช้าผมก็มาเปิดรอบในส่วนของการใช้งาน เมื่อถึงเวลาเที่ยงนะครับผมจะต้องปิดรอบของตัวเองเพื่อที่จะส่งกะ ที่2ให้กับเพื่อนนะครับผมสามารถที่จะสั่งปิดรอบตรงนี้ได้โดยการใช้ที่ปุ่ม Sign Out หรือปิดรอบ นะครับ ระบบก็จะถามว่าคุณต้องการที่จะ Sign Out ใช่หรือไม่นะครับคลิกที่โอเคเพื่อยืนยันการ Sign Out นะครับ จะสังเกตว่า User Code เขาจะ default ไว้ให้คือเขาจะกำหนดไว้ให้ที่ 009 คือจะใช้ User เดิมที่เราเคยล็อกอินเข้ามาใช้งานนะครับส่วนที่เราจะต้อง กรอกเข้าไปก็คือรหัสผ่านนะครับ ผมใช้ user 009 password 009 ตรงนี้เน้นย้ำนิดนึงเมื่อเราใส่รหัสผ่านเข้าไปแล้วให้กด enter 1 ครั้ง นะครับสังเกตว่าเมื่อเรากำหนด กด enter 1 ครั้งนะครับด้านซ้ายมือก็จะปรากฏ รายละเอียดของรอบมาให้เห็นไหมครับว่าเรามีการเปิดรอบขายวันที่ 28 เดือน 12 เดือนธันวาคมปี 2010 นะครับที่เครื่องจุดขาย 001 นะครับวันที่เราเข้าเปิดรอบ นะครับแล้วก็เวลาที่เราเข้าเวลาที่เราเปิดรอบเราเปิดรอบ เมื่อ 9:27 น.เห็นไหมครับ เมื่อเรา กำหนดรหัสเมื่อเรากรอกรหัสผ่านแล้วกด enter เสร็จเรียบร้อยนะครับลิ้นชักเขาก็จะเด้งอัตโนมัติ จากนั้นให้เรานับเงินในลิ้นชักนะครับว่าได้เท่าไหร่ ก็จะมีนับเงินนะครับ ผมนับเงินสดได้ลิ้นชักได้ 4,000 บาท นะครับ เป็น voucher ได้เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เราก็กรอกรายละเอียดใส่เข้าไป ผมยกตัวอย่างนะครับ เป็นบัตรเครดิตได้เท่าไหร่ เป็นบัตรเครดิต 200 นะครับ Customer Debit เท่าไหร่ Gift Voucher เท่าไหร่ เราก็ใส่ไป ตามจำนวนจริงที่เรานับในลิ้นชักได้นะครับ ในส่วนของ Customer Credit เองเนี่ย ระบบเขาจะขึ้นให้อัตโนมัติอยู่แล้ว ถ้าในวันนั้นหรือในรอบกะนั้นเรามีการรับชำระเป็นเครดิตด้วยนะครับ เมื่อเรากรอกรายละเอียดจำนวนเงินต่างๆ ที่เรานับในลิ้นชักได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราคลิกที่ปุ่ม Save นะครับ ระบบก็จะทำการพิมพ์สลิปมาให้ 1 สลิป เป็นสลิปจำนวนเงินที่เรานับในลิ้นชักได้นะครับ อันนี้ใบแรกนะครับ ส่วนใบที่ 2 จะเป็นใบที่ระบบเขาเก็บนะครับ จะสังเกตว่าใบนี้จะเป็นใบที่ 2 นะครับว่า ระบบจะเก็บว่ามีการ Open Drawer โดยที่ไม่ขาย หมายความว่ามีการเปิดลิ้นชักโดยที่ไม่ขาย 2 ครั้ง นะครับ คือการนำเงินเข้ากับการนำเงินออกนะครับ มีการนำ Money in 1 ครั้งจำนวน 5,000 บาท ยอดขายทั้งหมดที่เราขายออกไปคือ 3,189 บาท นะครับ มีการนำ Money Out คือการนำเงินออก 200 บาท Cancel Bill มีไหม มีการ Cancel Bill จำนวน 4 ครั้ง เป็นจำนวนเงิน 1,800 1,084 บาท นะครับ total ทั้งหมดก็คือ 7,989 บาท นะครับ ตรงนี้รายละเอียด นะครับ ก็ระบบก็จะบอกว่ามีการเปิดรอบเวลากี่โมงนะครับ 9 นาฬิกา มีการปิดรอบเวลาเที่ยง นะครับ 12 นาฬิกา 4 นาที นะครับ เราขายไปทั้งหมดกี่บิลนะครับ ขายไปทั้งหมดตั้งแต่บิลที่ 2 ถึงบิลที่ 11 อันนี้ก็จะเป็นใบสุดท้ายสำหรับการปิดรอบ จากนั้นคลิกที่ Print คือการสั่งพิมพ์ใบปิดรอบ นะครับ จากกระบวนการในการทำงานทั้งหมดจะสังเกตว่าในส่วนของการใช้งานตัว Storefront จะเน้นหนักในเรื่องของการใช้งานการขายหน้าร้าน ไม่ว่าจะเป็นการเปิดโต๊ะเพื่อทานในร้าน นะครับ สั่ง Take away หรือนำกลับ นะครับ สามารถที่จะย้ายโต๊ะได้ รวมโต๊ะได้ชำระเงินได้หลายประเภท ไม่ว่าจะชำระเป็นเงินสด เป็น voucher เป็นคูปอง เป็นบัตรเครดิต หรือเป็นลูกหนี้ หรือเป็นลูกค้าเดบิตก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ผมขอจบในเรื่องของการใช้งานในส่วนของ Storefront เพียงเท่านี้ นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ การใช้งานในส่วนของ Storeback ขอให้ติดตาม ในเรื่องในส่วนของตัว Storeback ต่อไป ครับสำหรับชุดนี้ผมขอจบเพียงแค่เท่านี้ สวัสดีครับ